Honda crv เข้าใหม่ครับ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งไซส์ใหญ่ค่าย Honda เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ใครที่ตามหาอยู่ครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย รถอย่างสวยครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอธอร์ออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับผมยังเจอกันอยู่ที่เดิมนะครับ ที่บริษัทธอร์ออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะฮะวันนี้นะครับผมมีรถ เอส ยู วี นะครับที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของทางบริษัทธอร์ออโต้เราเลยนะครับ มานำเสนอหนึ่งคันครับเพิ่งเข้าใหม่สดสดร้อนๆ สภาพสวยๆ เดิมๆ โครงสร้าง warranty ไมล์น้อยๆ หลักหมื่นและราคาเบาๆ ครับผมกับคันนี้เลย Honda crv ครับผม คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ เป็นรถบริษัทปลดละวางนะครับ สถาบันการเงินมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์นะใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ครับ ถ้าใจร้อนนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนี้โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับโฉมหน้านะฮะจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมนะ ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบเมทัลลิกเนี่ยครับผมสวยๆเลย ไฟหน้าเดิมโรงงานครับเป็น Full แอล อี ดี นะครับผมไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ในโครมเดียวกัน มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ สอง จุดครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีชุดแต่ง standard โรงงานมาให้นะครับผมก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีโครเมียมเล็กน้อยครับผม สีขาวมุกสวยๆเดิมๆครับ ตัวรถเหลี่ยมสันเดิมแท้คมชัดโครงสร้างเดิม รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้ครับผม สำหรับล้อและยางของคันนี้นะครับ จะเป็นแม็กปัดเงา two-tone สีดำครับ ขอบ สิบแปด เดิมโรงงานติดมากับตัวรถนะฮะล้อแม็ก ห้า รูครับ ได้ดิสเบรก สี่ ล้อระบบเบรก เอ บี เอส ครับ โครงสร้างเบ้าโช้คเดิมๆครับผม โช้คเดิมโรงงานนะครับ รอยแต้มสีอยู่ชัดเจนแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวยางคันนี้เนี่ยได้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สัปดาห์ที่ แปด นะ รหัสยาง สองสามห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับผมนะ ชุดแต่งด้านข้างครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะ กระจกเดิมแท้นะครับ ทุกบานเป็นของ Honda นะครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน ภาษีพรบต่อให้ใหม่นะครับผม ส่วนตัวกระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ปรับและก็พับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี และก็มีกล้องอ่า Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับสำหรับด้านซ้าย มือเปิด Smart Entry ครับ กุญแจรีโมท Smart Keyless สำรองครบทุกชุดนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนทรงสปอร์ตสวยๆ ดูหรูหรา ภายในกว้างมากนะครับสำหรับ Honda crv นะครับผมแล้วก็ตกแต่งลายไม้สวยงามครับ เสาบีเดิมโรงงานครับ หัวน็อตบนล่างไม่มีแกะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชำรุดครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะฮะสำหรับ Honda crv สองจุดสี่ ตัว อี เอส นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ ได้ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆ ไปใช้งานนะครับ เป็นออโต้ขับ สี่ แบบ Full Time คันนี้ผมขายอยู่เพียง แปดแสนห้าหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทครับผมสำหรับด้านหลังครับ เดิมๆโรงงานเลย ฝาท้ายเดิมครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมครับ กระจกเดิมตาปั๊ม Honda สีส้มนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับทรวดทรงเป็นเอกลักษณ์ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่างครับ มีไฟทับทิม มีเซ็นเซอร์ อ่ะ มีไฟทับทิม มีเซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับผม แล้วก็ด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ครับ กล้องถอยหลังติดกับตัวรถมีให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายคันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ จะเปิดนะฮะจากด้านหลังเลยก็ได้ หรือว่าจะกดรีโมทก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมกดรีโมทให้ดูแล้วกัน นี่นะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ สวยๆเลยนะฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าครับ ภายในกว้างมากนะครับ ภายในกว้างมาก คันนี้เนี่ยจะเป็น ห้า ที่นั่งนะครับผมตัวตัว เจ็ด ที่นั่งเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะถ้าเป็นตัว อี แอล เนี่ยจะได้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะ ส่วนตัว อี เอส เนี่ยจะเป็น ห้า ที่นั่งนะครับผมด้านหลังเดิมๆครับ โครงสร้างรอยซีลเดิมเชื่อมเดิมครับ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยแกะครับผม ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาครับผม นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับฝาชงฝาโช้คค้ำโช้คสวยเดิมหมดนะครับผม ด้านในนะครับก็จะเป็นยางอะไหล่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ลายเดียวกับด้านนอกเลยนะครับ ส่วนยางก็เป็นยางติดรถมานะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับป้ายแดงนะครับ อยู่ครบถ้วนทุกตัวนะครับผมนะเบาะด้านหลังก็ปรับได้พับได้เป็นแนวราบนะครับ แบบนี้ พับง่ายนะครับ พับง่ายนะครับ พื้นที่ใช้งานเยอะผมบอกเลยว่า Honda crv เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ที่ด้านในกว้างมากๆครับ แล้วก็นั่งสบายมากๆด้วยนะครับผมนะฝาท้ายเดิมๆนะครับ เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับผม นะครับ ข้อดีเลยนะครับของรถ เอส ยู วี ของค่าย Honda ที่เป็น crv นะครับหนึ่งเลยนะครับ นิ่มนะครับ นิ่มมากๆนะ เหมือนลูกค้าขับรถเก๋งเลยนะ ปกติเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ที่เป็นแบบ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่เป็นไซส์ใหญ่ค่ายหลักๆนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็น Fortune ไม่ว่าจะเป็น m ิ X นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอ่า Pajero นะครับผมเวลาลงอ่าเขาเรียกว่าลงหลุมลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโค้งๆบ้างนะครับผมก็เป็นอาการของรถไซส์ใหญ่เนาะแต่ว่า crv เนี่ยเหมือนให้ความรู้สึกว่าลูกค้าได้ขับรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผมนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยได้เป็นรถ เอส ยู วี นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับผม ในส่วนของตัวคอนโซลก่อนละกันนะครับผมนะคอนโซลจะเป็นโทนสีดำล้วนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตกแต่งลายไม้นะครับแล้วก็มีตัวสีดำ piano black เนี่ยคาดเล็กน้อยนะครับตั้งแต่ซ้ายจนถึงขวาเลยนะครับผมนะคันนี้ก็คู่มือคู่มือการใช้งานอยู่ครบถ้วนนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้หน้าจอตรงกลาง touch screen เดิมโรงงานครับมีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกตินะครับต้องบอกว่าออปชันเนี่ยครบเลยนะครับสำหรับ Honda crv นะก็ป้ายแดงเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นตัวนี้ก็น่าอยู่ประมาณล้านสี่นะครับผมนะแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้ครับ Duo ซ้ายขวาแยกให้เรียบร้อยครับ Eco Mode นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์แบบแถวตรงนะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที เรียบร้อยครับเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮให้เรียบร้อยครับ อ่าตรงคอนโซลตรงกลางนะครับก็จะมีช่อง power outlet ให้หนึ่งช่องนะครับช่องเก็บของที่วางแก้วตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับที่พักแขนเลื่อนได้ปรับระดับได้นะครับผมเป็นสีดำนะเป็นหนังนะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีช่องชาร์จไฟให้อีกหนึ่งช่องนะครับด้านล่างนะช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับแล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับผมนะส่วนพวงมาลัยคันนี้ครับจะเป็นพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะครับได้เป็นพวงมาลัยหนังอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยเดิมติดมากับตัวรถเลยนะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มล็อกความเร็วหรือที่เราเรียกกันว่าระบบ cruise control นะครับผมส่วนด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม control เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์เพื่อรับสายแล้วก็วางสายได้ด้วยนะครับส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับคันนี้จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด โลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับผมนะส่วนออปชั่นนะครับของตัวประตูคันนี้ต้องบอกว่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับด้านข้างเนี่ยทั้งสี่บานเนี่ยครับก็จะเป็นแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับคือเราไม่ต้องกดค้างนะครับเรากดนะครับแล้วก็ปล่อยได้เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระบบอ่า protection jam นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่ากันหนีบเนี่ยก็มีให้เรียบร้อยนะครับผม Airbag เจ็ดใบครับรอบตัวรถนะคันนี้ผมแถมกล้องหน้าแบบบันทึกวิดีโอให้ด้วยนะครับผมใช้งานกันยาวๆส่วนกล้องหลังมีอยู่แล้วนะคะเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับผมนะก็ตัวเรือนกล้องเนี่ยเขาก็จะปรับให้อัตโนมัตินะแล้วก็สามารถปรับได้ถึงสามเลน นะครับก็จะมีเลนแบบอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเลนแบบอ่ามองจากข้างบนลงข้างล่างนะครับเพื่อดูระยะห่างของด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลนแบบอ่ามุมสามเหลี่ยมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลนกว้างนะครับก็จะเห็นไกลขึ้นนะครับผมนะตรงนี้นะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสวยๆเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยเปื้อเปื้อนนะไม่มีรอยเจิมนะครับเพราะว่าคันนี้อย่างที่ผมบอกคันนี้เป็นรถบริษัทการเงินที่ปลดระวางมานะครับก็จะไม่มีรอยเจิมนะแต่ถ้าเป็นรถบ้านเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับสำหรับบางคันนะครับผม นะที่บังแดดมีให้นะครับเสียอย่างเดียวเลยนะคือไม่มีไฟเวลาเราเปิดกระจกเนาะ เดี๋ยวนี้หลายๆค่ายเขาจะมีไฟนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดด้อยเล็กน้อยนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็ที่วางอ่าที่ใส่วงใส่แว่นมีให้ครบครับ ไฟในห้องรถเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะไฟในห้องรถเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนกลางคืนคือสว่างมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะส่วนตัวเบาะครับเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำครับ ทรงสปอร์ตนะครับ หนังแบบว่าทนทนถึกถึกอึดอึดเลยนะครับคันนี้ก็หนังสวยหนังเดิมครับผมนะ เป็นได้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยสภาพเบาะนะครับดูเลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยฉีกขาดครับผมนะ มาดูห้องห้องโดยสารแถวที่สองครับ ต้องบอกว่ากว้างมากนะครับสำหรับแถวที่สองเนี่ยคือแบบพื้นที่คือแบบเหลือๆนะครับพื้นที่คือแบบเหลือๆนะครับ ดูเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านเนี่ยเลือกที่จะซื้อตัวรถคันนี้นะครับ คือรถคันนี้ไม่สูงเกินไปนะครับ และก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับ คือขึ้นลงง่ายนะครับคันนี้เนี่ยคือขึ้นลงง่ายนะครับ ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำเกิน อันนี้คือข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Honda CR-V นะครับ ที่พักแขนมีให้ครับ เรียบร้อยมีที่วางแก้วมีแอร์ตู้หลังนะครับ ก็รับรองว่าไม่ร้อนอย่างแน่นอนนะ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้อีกสองช่องด้านล่างนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็จัดการปูพรม สาม ดี นะครับ กันน้ำให้อย่างดีนะ เป็นทรงเข้ารูปตรงสเปครถเลยนะครับผมด้านหลังก็จะมีไฟนะครับให้อีกหนึ่งอีกสองดวงด้วยนะครับสำหรับไฟ แอล อี ดี นะ แล้วก็ผมบอกเลยใครที่ชอบในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ Honda เครื่องเสียงเพราะมากๆ ดังมากๆนะครับ ฟังดีฟังนุ่มฟังสบายนะครับนะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าขับสี่แบบ Auto Full Time นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ผมบอกเลยราคานี้โคตรคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดู body ด้านหน้ากันอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ครับ มาดู body ด้านหน้าของคันนี้ครับผมรับรองว่าสวยเนียนกริบนะครับ รถสวยมากนะ ขนาดตัวผมที่เป็นผู้รีวิวเองเนี่ยยังอยากได้เลยนะครับ ติดอย่างเดียวนะ ผมตังไม่พอครับผมนะอ่ะมาดูเครื่องยนต์ครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ สี่สูบเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ iVTEC Earth Dream Technology ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ที่ให้ความประหยัดน้ำมันนะครับสูงขึ้นนะครับต้องต้องบอกเลยใครที่อยากได้รถ เอส ยู วี แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ Honda CR-V ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คันนี้เนี่ยอัตราเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลต่อ หนึ่ง ลิตร อันนี้คือวิ่งในเมืองนะครับผมนะ ส่วนทางไกลเนี่ยก็น่าจะมี สิบห้า โลอัพนะครับผมนะก็แล้วแต่การใช้งานของคนขับด้วยนะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆเลยครับผม อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ สังเกตไหมว่านิ่งเงียบครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ หัวนงหัวน็อตครับ รอยแต้มสี รอย คิว ซี โรงงานอยู่ครบทุกจุดสภาพสวยๆ ใสๆ สะอาด ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมครับ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มรถ ถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะ คันนี้รับรองนะครับ ได้ไปปลอดภัยหายห่วงครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อครับ โครงสร้างเบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดครับ สติกเกอร์มอกเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ สวยๆ ใสๆ เนียนๆ แบบนี้ครับ ใครที่ตามหาอยู่นะฮะสำหรับ Honda CR-V นะครับอ่า สองจุดสี่ อี เอส ครับผม ปี สองพันสิบเก้า จุดยี่สิบ ครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ไมล์แปดหมื่นเจ็ดพัน โลคันนี้ครับ ขายอยู่ แปดแสนห้าหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจรีบติดต่อสอบถาม เบอร์โทรใต้คลิปเลยครับผมสำหรับวันนี้ผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ